Dance.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับรถตู้ Toyota Commuter เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ คันใหม่ๆเนี่ยเข้ามาประมาณเกือบ 20 คันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับใน 20 คันนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Toyota Commuter 3.0 D4D ปี 2017 นะครับ เกียร์แมนนวล เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับอีก 4,000 กว่ากิโลนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 769,000 ไม่ต้องดาวน์นะครับ เพราะว่าจัดไฟแนนซ์ได้ 780,000นะครับ พี่ๆท่านไหนที่เครดิตดีนะ ผมหาดอกเบี้ยให้ 2.59% 4 ปี 2.79% 5 ปี หรือต้องการผ่อนยาวๆ เบาๆ 6 หรือ 7 ปี หาดอกเบี้ยให้ได้แค่ 2.99% เท่านั้นเองนะครับ พิเศษถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ สิ้นเดือน พฤษภาคมนะครับ 2566 เท่านั้น หาให้ได้ดอกเบี้ย 2.9 2.997 ปี ไม่ต้องดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้สำหรับคันนี้นะครับอ่ะพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเริ่มรีวิวคันนี้นะครับ คันนี้เป็น commuter 3.0 D4D Manual ปี 17 นะครับ ทะเบียนฮศ9648 ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้เก็บงานเลยครับ เพิ่งลอกสติกเกอร์ข้างหลังออกนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ ยังมีรอยเทปกาวอยู่เลยนะครับ แต่คันนี้สภาพสวยเดิมนะ แล้วก็ เลขไมล์พอดีพอดีดีกว่า เพราะว่าเลขไมล์เนี่ยประมาณ 100,000กับอีก4,000เนี่ยกับปี 17 ผมมองว่าถือว่าเหมาะสมนะครับ เราไปดูนะครับทางด้านท้ายกันก่อนนะ ปกติเราจะดูทางด้านหน้า วันนี้ผมให้ดูท้ายก่อนเลย นะท้ายเนี่ยฝาท้ายเนี่ยถือว่าปกติ เดี๋ยวเราดูข้างในเดี๋ยวว่าปกติไหมนะคันนี้ผมก็เพิ่งมาเปิดดูพร้อมๆกับพี่ๆเลยนะครับ นี่ไฟท้ายแท้เดิมนะครับไทโคอิโตะซีลซิลิโคนนะครับเล็บจิกเนี่ยครับไม่ได้แข็งไม่ได้นิ่มเกินไปนะตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงครบๆอ๋อฝาท้ายเดิมไม่เคยแกะเลยนะครับปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวยๆแบบนี้ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เลขไมล์เขาพอดีพอดี100,000กับอีก 4,000 กิโลนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะรถทุกคันนะครับที่เข้ามาใหม่เนี่ยรถเนี่ยจะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์หมดเลย นี่เข้ามายังไม่ล้างนะให้ดูนะครับให้ดูตะเข็บทางด้านหลังนะว่าไม่มีชนหนักจนถึงโครงสร้างมาอย่างแน่นอน เบาะนะครับจะได้เป็นเบาะ13 ที่นั่งนะเบาะเดิมเบาะผ้า นะตรงนี้ก็พับได้นะครับเป็นแบบ4นะแล้วก็ข้างในก็จะเป็น3 3 3แล้วข้างหลังเป็น4แบบพับแบบนี้ โอ้แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะแต่ว่าพวกเพดานอะไรเงี้ยเขาก็รอยน้อยมากนะครับรอยน้อยมากสวยมากนะไฟทับทิมสวยๆนะครับแท้เดิมโรงงานนะครับทั้งสองฝั่งเช็คให้แล้วนะครับในส่วนของตัวล้อจะได้เป็นล้อกระทะ 15 นิ้วนะครับยางไฟโซนแบบนี้ เดี๋ยวเช็คยางให้นะถ้ายางต่ำกว่าปี 19 เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ คันนี้ดอกยางถือว่าเยอะนะแต่ว่ายังไม่ล้างมันก็เลยดูเป็นฝุ่นๆหน่อย นะครับคันนี้เดี๋ยวผมเช็คปียางจะได้เป็นยางปี 21 นะครับยางปี 21 ข้างในก็เคลือบกันสนิมจากเจ้าของเดิมมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวซุ้มล้อสวยๆแบบนี้ นี่ซุ้มล้อสวยๆเลยนะครับลวดลายตรงกลางนะครับด้านล่างและด้านบน สวยๆแบบนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับรถหน่วยงานกระจกเดิมแท้โตโยต้านะด้านข้างนะครับทุกบานนะครับเป็นของโตโยต้าเดิมแท้แน่นอน นี่ซุ้มล้อข้างหน้านะสวยๆนะครับสวยๆมีคราบฝุ่นมีคราบขี้นกบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆตามปกติของรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับหส9648นะครับ ตัวปิดเดี๋ยวหาปิดให้นะครับแล้วก็มีไฟ multi-reflector นะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ครบๆแบบนี้เลยนะฝากระโปรงนะครับนอกจากขี้นกนะครับก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะครับสวยๆเดิมๆนะครับลวดลายของเขาคันนี้ได้เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าด้วยนี่เดี๋ยวซูมเข้าไป นี่กระจกแท้โตโยต้าทุกบานนะต้องบอกเลยว่าทุกบานนะครับ สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับพี่ๆท่านไหนกำลังมองหาโตโยต้า commuter นะผมแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเลขไมล์แค่ 100,000 กับอีก 4,000 ราคา 769,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 780,000 ก็คือท่วมๆเลยนะครับบวกดอกเบี้ย 1% ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับสำหรับค่าประกัน 30,000 กว่าบาทนะครับบวกดอกเบี้ยไปนะครับก็ วันออกวันรับรถนะครับจ่ายแค่ ไม่ต้องจ่ายนะครับสักบาทเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามัน769นะครับแต่เราจัดได้780นะครับ บวกค่าดำเนินการไปแล้วนะครับพี่ๆก็ได้ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยนะครับสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้คันนี้ จะ7ปีนะครับ6ปีหรือ5ปีหรือ4ปีนะครับมีแต่ถ้า4ปีดอกเบี้ยก็จะถูกหน่อยนะแค่ 2.59% นะ7ปีก็ 2.99 5ปีก็ 2.79 นะครับลดหลั่นกันตาม ที่พี่ๆเลือกนะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนี่ด้านข้างตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมกับไมค์กอไมค์ตามมาตรฐานบริษัทเพชรยนต์ อย่างแน่นอนนะครับ มา ดูภายในนะเบาะผ้านะจะเอาไปหุ้มใหม่หรือจะเอาไปทำอะไรแล้วแต่พี่ๆเลยนะรับส่งนักเรียนอะไรแบบนี้ผมว่าเหมาะนะนั่งได้เยอะๆนะครับนั่งได้จุกๆเยอะๆแบบนี้ นี่ เลขไมล์100,000กับอีก 4,000 กิโลนะครับ รับขับรับส่งนักเรียนนะขับ วิ่งงานนะผมว่าคันนี้เหมาะเลยเดี๋ยวไปสตาร์ทให้ชม ความปลอดภัยนะครับด้านหน้าก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้แล้ว นะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องสตาร์ทให้พี่ๆชมดีกว่า มันจะมีสเปคไมล์ประมาณ 80,000 กว่านะอันนั้นก็ จะแพงกว่า 20,000 บาท นะครับก็แล้วแต่พี่ๆช่างใจเลือกนะครับไมล์ก็ น้อยกว่าประมาณสัก 20,000 นะแต่ก็แพงกว่า 20,000 ถ้าเป็นผมก็ได้หมดนะครับดูสภาพรถดีกว่านะครับ ก็ราคามันพอกันนะก็ดูสภาพรถนะครับว่าคันไหนมันน่าจะเหมาะกว่า นะคันนี้นะครับให้ดูนี่ซูมให้ดูเลยน็อตแก้มสวยๆเดิมๆนะครับไม่เคยไขไม่ขยับเดี๋ยวล้างสะอาดแน่นอนนี่รถมันเพิ่งเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่เก็บงานนะครับสติ๊กเกอร์มกนะครับอยู่ครบๆนี่ หมายเลขตัวถังหมายเลขเครื่องนะครับหมายเลขตัวถังอยู่ตรงนี้หมายเลขตัวถังครับไม่ใช่หมายเลขเครื่องอยู่ตรงนี้ นี่ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันเลยนะ สนใจก็ติดต่อ 065-951-3374 นะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับรถตู้ตอนนี้เข้ามาเยอะมาก เดี๋ยวจะมีถ่ายรวมให้ชมด้วยนะคันนี้เป็นแมนนวล ไมล์100,000กับ4,000 ปี 17 769,000นะครับ แล้วก็มีคันนี้ โอ้โห เก็บงานแล้วนะครับ สวยมาก ๆ เลยตัว VIP นะต้องบอกแล้วตัว VIP เต็มระบบปี 17.18 เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันเนี้ย ราคาอยู่ที่ 920,000นะครับ 920,000นะครับ เพิ่งกลับมาจะเก็บงานชิ้นเล็กนะครับคันนี้ นี่ภายในนะครับเป็นเบาะ VIP นี่ เป็นเบาะ VIP นะครับเบาะ VIP แบบนี้นะครับเราก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 860,000นะครับปี 17.18 นะครับ เลขไมล์แสนกว่าๆเกียร์ออโต้ สนใจนะครับ ทักไลน์ ID PK152 หรือโทร 0659513374 โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 2.79 2.99 หมดสิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนพฤษภานะครับถ้าสนใจก็รีบทักไลน์ ID PK152 นะครับโทร 0659513374 ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับ ก่อนจากกันนะครับพี่ FC รถตู้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ